เพราะทาง เขามีการขอความร่วมมือให้รถ โดยสาร2ชั้นเนี่ย ไม่ให้วิ่งบนเส้น304ลงเขาปัก ก็ทำให้ นักท่องเที่ยวแต่เดิมคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องถิ่นที่มาเนี่ยทั้งขาไปขากลับก็จะจอดพักทานอาหารที่ปักธงชัยตอนนี้จะเห็นรถนำเที่ยวเรามาน้อยเพราะเขาขอความร่วมมือให้งดวิ่งเส้นทางนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้นำเรียนทางท่านสสอยากให้ท่านได้ไปประสานการปฏิบัติให้มันสามารถที่จะลดวิ่งได้แล้วเศรษฐกิจปักธงชัยก็อาจจะบูมขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ ทุกท่านนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งทุกภาคส่วนนะครับ ที่ให้เกียรติอำเภอปักธงชัยเป็นสถานที่จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว Colorful Balloon Fantasy ขององค์การบริหารจังหวัดนครราชสีมาขอกราบขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอปักธงชัยเป็นอย่างสูงนะครับคุณกฤษณธรเลิศ
ท่านกฤษณธรเลิศสำโรงท่านนายอำเภอปักธงชัย ท่านดร.แต่งนรสิทธิ์สิริโรจนกุลนะคะตลอดจนในส่วนของสสป๊อปนะคะท่านนิกรสมกลางแล้วก็ ท่านรองนายกท่านเลขานุการตลอดจนท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านนะคะหนึ่งในนั้นเลยนะคะก็คือสมาชิกสอบจ.ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะก็คือเรียกสั้นๆนะคะสจ.หนูนาแล้วก็สจ.หนุ่มค่ะปรบมือท่านด้วยนะคะสองท่านเลยค่ะ ที่นำพาโครงการดีๆมาที่นี่นะคะขอบคุณเจ้าของพื้นที่ด้วยนะคะท่านนายกตะขบแล้วก็พี่น้องท้องถิ่นของที่ทุกท่านค่ะวันนี้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้เห็นในเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดนครราชสีมาของเรา32อำเภอนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแต่ละอำเภออยากให้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวแบบไหนอย่างไรอบจ.เองก็ยินดีสนับสนุนนะคะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะลูกๆหลานๆนั่งรับประทานอาหารกันก็ดีใจเห็นพ่อค้าแม่ขายของเราก็ได้ขายของได้ด้วยนะคะอย่างน้อยๆก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนชุมชนในตะขบแล้วก็อำเภอปักธงชัยของเราแล้วก็อำเภอใกล้เคียงด้วยค่ะวันนี้เป็นวันที่สวยงามมากๆเลยเพราะว่าเราจัดบอลลูนครั้งแรกนะคะเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ คือแฟนตาซีบอลลูนของเรานะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจัดเป็นครั้งแรกก็สิ่งที่สวยงามมากๆไม่รู้ว่าบอลลูนเราจะขึ้นได้ทั้งหมดหรือไม่นะคะวันนี้อบจ.เองยินดีสนับสนุนนะคะเพราะว่าอำเภอปักธงชัยสถานที่ท่องเที่ยวของเรามากมายเหลือเกินท่านนายอำเภอท่านก็ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่า